รูปร่าง skill ของผลคิซึเนะซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ความเท่เนี่ยไม่ต้องพูดถึง
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องราคาถูกที่สุดในประเทศไทย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้พี่จะมา spoil ผลคิซึเนะอีกแล้ว ซึ่งในตอนนี้ใน Twitter เขามีอัปเดตมาใหม่ว่าผลคิซึเนะเนี่ยในการ spoil ของเขาเขาก็จะเผยรูปออกมาเรื่อยๆนะครับน้องๆ ซึ่งไอ้ผลคิซึเนะเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับผลรัมเบิลหรือว่าผลสายฟ้ามากๆ ซึ่งในรูปภาพเนี่ยก็จะเผยให้เราเห็นเองว่าเนี่ยผลปีศาจคิซึเนะผลจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยมันเท่ยังไงนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปรอฟัง spoil ของพี่กันเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังการ spoil ของพี่กันเลยนะครับ ไปกัน เอาล่ะในการ spoil ของพี่นะครับ พี่ก็ได้เลื่อนมาเจอกับการอัปเดตของผลทั้ง 3 ผลภายในปี 2023 นี้นะครับ ภายในสิ้นปีก็จะมีผล Ghost ผลจิ้งจอก และผลสุดท้ายเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งใน Twitter Blox Fruits เนี่ยเขาได้ปล่อยอัปเดตออกมาว่ามันจะมีนะภายใน 3 ผลนี้ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน ซึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่เขาบอกว่าผลคิซึเนะหรือผลจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยมันจะออกมา พี่ก็ไม่รู้นะว่าวันไหนไอ้ผลคิซึเนะเนี่ยรูปร่างหน้าตามันก็เหมือนกับผลลัมเบิลหรือผลสายฟ้าเลยนะ ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันเป็นผลสายฟ้าเว้ยน้องๆ แต่ที่แท้แล้วอ่ะมันคือผลคิซึเนะหรือว่าผลจิ้งจอกเก้าหางนั่นเอง มาเรามาดูกันเลย อันนี้เขาอัปเดตเมื่อเดือนตุลาคมวันที่ 27 ปี 2023 เมื่อตอน 5 โมงหรือว่าตอนตี 5ก็ไม่รู้นะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ทำการอัปเดตผล Ghost หรือว่าไอ้ผลผีที่ว่ามันเป็นอีเวนต์ของฮาโลวีนนะ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับในผล Ghost ต่อมาเนี่ยในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2023 เนี่ยเขาได้อัปเดตเป็นรูปร่างหน้าตาของจิ้งจอกเก้าหาง ซึ่งมาเพียงแค่เงาครับ ไม่ได้มาแบบเป็นเต็มรูปแบบไง เงาสีขาวๆขอบดำๆหน่อย ซึ่งเขาบอกว่า soon เขาบอกว่าเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่ได้บอกอีกว่าวันไหนกันแน่หรือยังไง ซึ่งทุกคนก็ยังรอคอยเฝ้าตารอว่าผลคิซึเนะเนี่ยจะมาวันไหน
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ 100%
ต่อมาในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ เขาก็ได้อัปเดตเป็นรูปร่าง skill ของผลคิซึเนะซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ความเท่เนี่ยไม่ต้องพูดถึง แค่ skill นี้ก็กินขาด เขาก็บอกว่าขอบคุณ1ล้าน follow คือเขาก็ขอบคุณนะ จึงได้ปล่อยรูปภาพหลุดออกมา ซึ่งรูปภาพนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการวิเคราะห์นะ เพราะว่าผลคิซึเนะเนี่ยมันจะเป็นจิ้งจอก skill นี้ถ้าให้พี่คิดนะ มันคือ skill ที่พุ่งไปแล้วปล่อยเปลวไฟออกมาเว้ยน้องๆ โอ้โห ความเท่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย พี่ให้เต็ม 10 ไม่หัก ต่อมาในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2023 นะครับ เขาได้ปล่อยรูปหลุดออกมาอีกว่ามีหลอดอะไรสักอย่าง ซึ่งขึ้นว่า 3 tail แปลว่า 3 หางนั่นเอง มันอาจจะมี 9 หางก็ได้แล้วหลอดเนี้ยจะอัปเดตไปตาม skill จะอัปเดตไปตามเกรดอ่ะเหมือนยิ่งเราตีเยอะหรือว่าเราโดน damage เยอะๆ เราก็จะยิ่งเพิ่มหางเพิ่มเกรดไปเรื่อยๆ เพื่อที่ว่ามันจะได้มี damage ที่แรงขึ้น หรือว่าความเท่ที่มากขึ้นในผลจิ้งจอกคิซึเนะนั่นเอง พี่ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะดีสักเท่าไหร่นะในผลเนี้ยแต่ว่าที่แน่ๆ feel มันจะคล้ายๆผลมังกรอ่ะเมื่อหลอดเต็มเมื่อไหร่ก็จะมีหางเพิ่มขึ้นมาทีละ3หางเหรอหรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเขาปล่อย spoil มาขนาดนี้แล้วอ่ะก็เร็วๆนี้แหละพี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้นะอาจจะเป็นวันที่1ไม่ก็วันที่2อาจจะเป็นเดือนหน้านี่แหละเดือนธันวาคมทุกคนก็รอดูนะครับต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยออกมาอีกเป็นรูปผลไม้ปีศาจที่พี่บอกว่าทำไมมันถึงเหมือนผลสายฟ้าจังเลยมันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันใช่ไหมแต่เปล่าเลยครับคิซึเนะคิซึเนะก็เป็นสีน้ำเงินน้องๆโอ้โหแม่งอย่างเท่เลยนะดูเขาปล่อยรูปตอนที่ถือผลออกมาแล้วด้วยอะทุกคนก็คิดเอาละกันว่ามันจะมาในเร็วๆนี้หรือไม่พี่คิดว่ามันน่าจะมาในเดือนธันวานี่แหละน้องๆก็รอดูกันเลยนะครับพี่ก็ไม่มีอะไรจะ spoil แล้วยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ไว้เจอในคลิปหน้าว่าพี่จะทำอะไรออกมาอีกบ๊ายบาย
ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตัน ไอเทมต่างๆใน Blox Fruits เรามีร้านแนะนำหมูหยองshop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Blox Fruits โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี V4 V4 ขั้น 10 กล่องสุ่มเยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลย กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม